สวัสดีครับ กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้นะฮะ เราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยก็ยังคงพาทุกท่านตะลุยร้านเด็ดกันที่ไต้หวันอยู่เหมือนเดิม บอกเลยนะฮะว่าใครที่ไปที่ไต้หวันเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะ ไปตามรอยร้านเด็ดกันให้ได้นะครับ หรือถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายเนี่ยแปะอยู่ที่ร้านไหน แนะนำให้เข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้นะครับ รับประกันความฟินอย่างแน่นอนครับทุกท่าน มาเริ่มต้นกันที่ร้านแรกเลยนะครับ กับร้านซึ้งยักษ์นั่นเองบอกเลยนะฮะว่าใครที่ไปกันแบบแก๊งเพื่อนหรือครอบครัวนะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกร้านนี้ ต่อกันที่ร้านชาบูครับ ไปถึงไต้หวันเนี่ยต้องลองไปกินนี่เลยฮะชาบูของเขานั่นเองนะฮะบอกเลยนะฮะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การกินชาบูต่างแดนที่ฟินสุดๆไปเลยครับ และกินข้าวแล้วนะครับก็ต้องกินหวานนะฮะกับร้านพายสับปะรดนะฮะ
วันนี้ผมจะพามาร้านนี้ครับ ชื่อว่าร้านหมวยเก๋อนะ เป็นร้านที่คณะทัวร์ที่ผมพามาทุกครั้งจะมาช้อปปิ้งร้านนี้ ร้านหมวยเก๋อเดิมทีเนี่ย จะเป็นร้านที่ก่อนโควิดเนี่ยจะเป็นร้านที่แบบตกแต่งแบบธรรมดามาก ผมเชื่อว่าหลังโควิดมาเนี่ยเขาตกแต่งใหม่นะร้านเนี้ยเราเคยติดป้ายเฮียซ้งตีตายให้เขาอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ฮะ เราเคยติดป้ายนะของพ่อลูกเล่งหงตีตายอยู่ตรงนี้เลย วันนี้เขาตกแต่งร้านใหม่นะ เดี๋ยวเรามาถึงก็ยัง จะต้องไปช้อปปิ้งเหมือนเดิมไปกันเลยครับ ลูกทัวร์ผมอยู่ข้างในแล้ว นี่ มาถึงนี่ข้อดีก็คือเขามีให้เราชิม มาถึงนี่นะคุณเตรียมไม้จิ้มฟันไว้นะแล้วคุณก็ชิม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  อยากซื้ออะไรซื้อเลยร้านนี้อร่อย
ไปไต้หวันกี่ทีนะครับเฮียก็ต้องไปซื้อกลับมาฝากทุกครั้งเลยนะ บอกเลยว่าอร่อยจนเฮียเนี่ยขอมอบป้ายการันตีความอร่อยไปเลย ร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย ใครที่ไปไต้หวันนะฮะอย่าลืมไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้นะจ๊ะ และนิกเนี่ยก็ได้เดินไปสัมผัสบรรยากาศแบบสุดคลาสสิกที่หมู่บ้านโบราณจิ๋วเฟินด้วยนะฮะ และนิกเนี่ยก็ไปตามหาร้านไอติมถั่วตัดครับ ที่เขาบอกว่าเด็ดไม่ใช่ใครที่ไหนเฮียซ้งนี่แหละ เพราะว่าเฮียซ้งเนี่ยเขาเคยมาแล้ว และเขาก็ได้มอบป้ายการันตีความอร่อย ร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย แปะไว้ที่ร้านนี้ด้วย วันนี้เนี่ยนิกก็เลยขอตามรอยเฮียเขาซะหน่อย บอกเลยว่าเด็ดจริง ๆ นะครับทุกท่าน และจริง ๆ แล้วเนี่ยเฮียซ้งเนี่ยก็ยังพาไปกินอาหารสตรีทฟู้ดเด็ด ๆ อีกหลายร้านเลยครับท่านผู้ชม
นี่นะครับใครมาสิมันติงนะฮะก็แวะมาร้านเขาได้นะอาจงนะตอนนี้ดังมากนะอาจงนะเมืองไทยคนรู้จักเยอะนี่ฮะ เป็นคล้ายๆกับเส้นหมี่ขาวอะนะ แล้วก็น้ำนี่คล้ายๆกับราดหน้าบ้านเรา รู้สึกจะขายอยู่ประมาณ 50-60 บาท ถ้าใครอยากจะลองก็มาลองได้เลย
และถ้าใครสนใจอยากไปท่องเที่ยวกับเราพ่อลูกเล่งหงที่ทั้งกินทั้งเที่ยวแบบจัดเต็มแบบนี้ก็สามารถติดตามและติดต่อเราได้ทั้งทาง Facebook และ Line แอดสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าเราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยมีจัดทริปดีๆเด็ดๆกันทุกเดือน ตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนจ้า